สวัสดีครับ ผมวิน guru living นะครับ ถ้าเราจะพูดถึงโครงการคอนโดมิเนียมมือหนึ่งที่กำลังเปิดขายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ และราคาขายไม่เกินล้านหนึ่งเนี่ย ทุกคนอาจจะคิดว่าโอ้ไม่น่าจะหาได้แล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับราคาอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะในโซนกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลเนี่ยนะครับราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะครับ อันเนื่องมาจากภาวะเงินเฟ้อนะครับทำให้ค่าวัสดุก่อสร้าง ค่าแรงรวมถึงต้นทุนก่อสร้างต่างๆเนี่ยปรับเพิ่มสูงขึ้นทุกปีเลยละครับ แต่วันนี้ครับผมมีโครงการคอนโดมิเนียมโครงการหนึ่งนะที่ผมว่าน่าสนใจมากๆ คือตัวโครงการนะครับเขาจะตกแต่งสไตล์มินิมอลนะครับและมีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นอยู่ด้วยนะ และที่สำคัญครับราคาเปิดตัวของโครงการนี้เนี่ยเริ่มต้นไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาคอนโดห้องแรกนะครับไม่ว่าจะซื้ออยู่ หรือว่าซื้อลงทุนปล่อยเช่านะครับผมว่าโครงการนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับกับโครงการโมริคอนโดมิเนียมเมืองทองธานีนะครับรายละเอียดโครงการนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะมาสรุปให้ทุกคนฟังกันนะครับ เรามาเริ่มกันตั้งแต่ข้อมูลของโครงการก่อนนะครับว่าโครงการโมริคอนโดมิเนียมเมืองทองธานีเนี่ยเขาเป็นโครงการคอนโดแบบไหนนะครับโครงการโมริคอนโดมิเนียมเมืองทองธานีนะครับเป็นโครงการคอนโด high-rise สูง สิบหก ชั้นนะครับแล้วก็มีจำนวนยูนิตทั้งหมด หนึ่งพันสี่สิบ ยูนิตนะครับและมีส่วนที่เป็นร้านค้าถึง ยี่สิบ ร้านค้าด้วยกันนะครับโดยพื้นที่ที่พักอาศัยทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบแปดจุดหก ตารางเมตรด้วยกันครับและสำหรับ Type ห้องในโครงการนี้นะครับเขาออกแบบมาให้เลือกถึง เจ็ด สไตล์ด้วยกันนะครับซึ่งเราจะแบ่งตามประเภทหลักๆ เป็นแบบ one bedroom one bedroom family นะครับแล้วก็ two bedroom นะครับเดี๋ยวไปดูแต่ละ type กันนะครับเริ่มต้นที่กลุ่ม one bedroom ก่อนนะครับ type แรกเป็น type C นะครับขนาดห้องอยู่ที่ สามสิบสองจุดศูนย์สี่ ถึง สามสิบสองจุดสี่เจ็ด ตารางเมตรนะครับห้องใน type นี้มีจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ยูนิตต่ออาคารนะครับ type นี้นะครับพอเข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับโซนครัวแล้วก็โซนห้องน้ำก่อนเลยนะครับซึ่งก็จะมีประตูบานเลื่อนกั้นส่วนของห้องนอนไว้นะครับซึ่งส่วนด้านในห้องนอนเนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะครับข้างๆเตียงเนี่ยสามารถวาง sofa bed แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลืออยู่ด้วยนะฮะ Type ต่อมาคือ Type D นะครับขนาดเนื้อที่อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดศูนย์หก ถึง ยี่สิบแปดจุดหนึ่งแปด ตารางเมตรครับและห้องใน Type D ครับมีจำนวน หกร้อย ยูนิตต่ออาคารด้วยกันครับ Type นี้นะครับพอเข้ามาเนี่ยจะเจอกับ Living Area แล้วก็ห้องน้ำครับและด้านข้างๆโซฟานี้นะครับก็มีพื้นที่พอนะที่จะสามารถจัดเป็นโต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะทานข้าวก็ได้เหมือนกันนะครับ Type ต่อมาครับคือ Type จี บี นะครับขนาด สามสิบสามจุดหนึ่งแปด ตารางเมตรนะครับ Type นี้ครับมีแค่ สี่ ยูนิตต่ออาคารเท่านั้นเองนะครับโดย Type นี้นะครับจะอยู่เฉพาะชั้นล่างเท่านั้นนะฮะที่ชัดเจนเลยก็คือเนื้อที่เนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับภายในห้องนะซึ่งโซนด้านหน้านี้นะครับสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารแบบสี่ที่นั่งนะครับพร้อมกับวางชุดโซฟาแบบนี้ก็ยังดูไม่อึดอัดเลยนะครับซึ่งส่วนที่ติดกับ living area เนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อไปยังโซนครัวแล้วก็ห้องน้ำได้ครับซึ่งมีการแยกส่วนกันชัดเจนเลยนะครับและ Type one bedroom สุดท้ายครับคือ Type จี ซี นะครับขนาด สามสิบ สองจุดเก้าห้า ถึง สามสิบสามจุดห้าสาม ตารางเมตรครับ ห้องใน Type นี้ครับมีจำนวน สี่ ยูนิตต่ออาคารด้วยกันนะครับ ห้องในกลุ่ม one bedroom จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องอีกกลุ่มหนึ่งครับ เป็นแบบ one bedroom family ครับ ก็คือ หนึ่ง ห้องนอนเหมือนกันครับ แต่ว่าจะให้เนื้อที่ใช้สอยในตัวห้องได้มากกว่านะครับห้อง Type นี้ครับชื่อว่าห้อง Type B นะครับขนาด สามสิบเจ็ดจุดเก้าสี่ ถึง สามสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ ตารางเมตรนะครับห้อง Type นี้นะครับมีจำนวน สองร้อยสี่สิบ ยูนิตต่ออาคารด้วยกันนะครับห้อง One Bed Family อะครับถูกออกแบบให้พื้นที่ใช้สอยภายในห้องเยอะขึ้นครับซึ่งเหมาะกับคนที่ต้องการ space เยอะสักหน่อยนึง พอเข้ามาเนี่ยนะฮะก็จะเจอกับโซนที่เป็น living area ก่อนนะครับจะเห็นว่ามีการแบ่งห้องเป็นด้านซ้ายด้านขวากันอย่างชัดเจนนะครับด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นส่วนของห้องนอนนะครับส่วนด้านขวามือนะครับก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำแล้วก็ครัวนะครับที่แยกกันอย่างชัดเจนเลย กลุ่มต่อมานะครับก็จะเป็นกลุ่มของ two bedroom นะครับหรือว่าห้อง สอง ห้องนอนนั่นเองนะซึ่งกลุ่มนี้ครับก็จะแบ่งย่อยออกเป็นสอง type ด้วยกันครับสำหรับ type แรกนะครับเป็นห้อง type A นะครับขนาด สี่สิบจุดเก้าห้า ถึง สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์แปด ตารางเมตรครับห้อง type นี้ครับมี หกสิบ ยูนิตต่ออาคารนะครับแน่นอนครับห้องนี้มี สอง ห้องนอนครับและตรงกลางเนี่ยนะฮะก็จะเป็นโซน living area และนะฮะยังมีส่วนห้องครัวและห้องน้ำแยกกันอีกโซนหนึ่งนะครับแยกกันชัดเจนเลยนะครับส่วน type ต่อมาครับเป็น type จี เอ นะครับขนาด หกสิบจุดเก้าสี่ ถึง หกสิบเอ็ดจุดศูนย์แปด ตารางเมตรนะครับห้องใน type นี้นะครับมี สิบสอง ยูนิตต่ออาคารด้วยกันนะครับซึ่งห้องนี้นะครับจะให้พื้นที่มาได้กว้างขวางมากนะครับจากทางเข้านะครับเราจะมาเจอกับโซนครัวที่เป็นโซนปิดก่อนนะครับจะถูกกั้นด้วยบานเลื่อนแบบนี้เลยนะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยพอสำหรับการวางโต๊ะรับประทานอาหารนะฮะแบบสีที่นั่งแบบสบายๆมีเคาน์เตอร์ครัวให้แบบเสร็จสรรพนะครับและส่วนต่อมานะครับเราก็จะมาเจอกับโซน living area ที่กว้างมากนะครับแล้วก็จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งครับส่วนด้านข้างนี้นะฮะก็จะเป็นทางเชื่อมนะครับที่จะมีห้องน้ำและเชื่อมต่อเราไปยังห้องนอนที่สองได้นะครับซึ่งผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วห้องนี้เนี่ยให้พื้นที่ใช้สอยได้แบบเยอะจุใจมากๆเลยครับเรื่อง type ห้องจบไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง location หรือว่าทำเลที่ตั้งของโครงการโมริคอนโดมิเนียมเมืองทองธานีกันนะครับโครงการนี้แน่นอนนะครับว่าตั้งอยู่ที่เมืองทองธานีครับในเรื่องการเดินทางนะครับต้องบอกว่าสะดวกสบายครับไม่ว่าจะเดินทางทางรถส่วนตัว หรือว่ารถสาธารณะนะครับก็สะดวกหมดเลย เริ่มจากการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวก่อนนะครับต้องบอกว่าตัวโครงการนะครับอยู่ใกล้กับทางขึ้นลงทางด่วนมากๆนะครับโดยที่โครงการนะครับจะใกล้ทั้งด่านเมืองทองแล้วก็ด่านแจ้งวัฒนะนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถเข้าไปในตัวเมืองหรือว่าออกชานเมืองได้แบบสบายๆเลยนะครับและตัวโครงการนะครับสามารถเข้าออกนะครับจากเส้นทางริมคลองประปาได้ สาม ทางนะครับด้านข้างโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียสองด้านนะครับแล้วก็หน้าทางเข้าถนนป๊อปปูล่าคอนโดอีกหนึ่งทางนะครับมาถึงเรื่องการเดินทางด้วยรถสาธารณะกันนะครับต้องบอกว่าโครงการโมริคอนโดมิเนียมเมืองทองธานีเนี่ยอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับและอีกสองสถานีที่เชื่อมต่อเข้าเมืองทองธานีได้ด้วยนะครับต้นปีหน้านะครับรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยก็จะเปิดให้ทดลองใช้งานแล้วนะครับที่สถานีเมืองทองธานี นอกจากนี้นะครับอีกไม่นานเนี่ยก็จะมีสถานีเชื่อมต่อนะครับที่เข้ามาในเมืองทองอีก สอง สถานีครับก็คือสถานี Impact เมืองทองธานี แล้วก็สถานีริมทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูสถานที่สำคัญโดยรอบของโครงการโมริคอนโดมิเนียมเมืองทองธานีกันนะครับว่าโดยรอบนี้มีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นตั้งแต่นะครับโครงการเนี่ยอยู่ใกล้กับศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองนะครับเพราะว่าอยู่ในโซนเมืองทองอยู่แล้วเนาะและยังใกล้กับศูนย์การค้า Cosmo Bazaar นะครับโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ Cinema Max Value ร้านอาหารชั้นนำต่างๆ Outlet Square เมืองทองธานีนะครับและศูนย์การค้า Beehive Lifestyle Mall นะครับต้องเรียกว่าแถวนี้ร้านค้าร้านอาหารนะครับ Community Mall เยอะมากๆเลยครับและนอกจากนั้นนะครับยังใกล้ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับและยังใกล้กับโรงเรียนเซนฟรัง แล้วก็มหาวิทยาลัยศิลปากรอีกด้วยนะครับต่อมานะครับถ้าเราพูดถึงการเลือกซื้อคอนโดมิเนียมเนี่ยปัจจัยสำคัญที่ไม่แพ้กับรูปแบบห้องและก็ราคาห้อง นั่นก็คือ Facility หรือพื้นที่ส่วนกลางนั่นเองนะครับต้องบอกว่าโครงการโมริคอนโดมิเนียมเมืองทองธานีเนี่ยนะครับเขาก็มี Facility ต่างๆ ให้เราอย่างครบถ้วนเลยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่สระว่ายน้ำรวมถึงมีห้องออกกำลังกายนะครับมีพื้นที่จอดรถให้นะครับมีพื้นที่สวนที่เป็นพื้นที่สีเขียวโดยรอบโครงการให้นะครับแล้วก็มีระบบรักษาความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รปภนะครับคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับมีระบบ ซี ซี ที วี แล้วก็ระบบคีย์การ์ดนะครับและในโครงการนะครับก็มีลิฟต์จำนวน แปด ตัวต่ออาคารด้วยกันนะครับก็ต้องเรียกว่า Facility ต่างๆเนี่ยครบถ้วนนะครับจากการที่ผมได้ไปทำ research มานะครับโครงการคอนโดมิเนียมมือหนึ่งที่เปิดขายในโซนเมืองทองธานีตอนนี้นะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านนิดๆกันเกือบหมดเลยนะครับแต่โครงการโมริคอนโดมิเนียมเมืองทองธานีเนี่ยนะครับราคาเริ่มต้นอยู่แค่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับสำหรับห้องที่มีขนาด ยี่สิบแปดจุดศูนย์หก ตารางเมตรนะครับดังนั้นนะครับต้องเรียกว่าโครงการนี้เนี่ยราคาค่อนข้างต่ำกว่าราคาตลาดนะครับถ้าเทียบกับคอนโดมือหนึ่งในโซนนี้นะดังนั้นผมว่าเหมาะมากๆครับสำหรับการที่จะเป็นคอนโดหลังแรกของ First Jobber นะครับหรือคนที่อยากซื้อเป็นเจ้าของแทนการเช่าอาศัยนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยไม่ค่อยแพงเลยนะยิ่งถ้าเกิดว่าทำงานอยู่โซนแจ้งวัฒนะหรือว่าโซนเมืองทองนี่นะครับยิ่งเหมาะเข้าไปใหญ่เลยครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาดู range ราคาเช่านะครับของโครงการคอนโดมิเนียมโซนเมืองทองธานีนะที่ไซส์เริ่มต้นสัก สามสิบ ตารางเมตรนะครับราคาค่าเช่าเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าพัน บาทต่อเดือนไปถึง หกพัน บาทต่อเดือนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราซื้อห้องแบบราคาเริ่มต้นของโครงการโมริคอนโดมิเนียมเนี่ยนะครับต้องบอกว่าซื้อแล้วผ่อนเองเนี่ยถูกกว่าไปเช่าอยู่อีกนะนี่ยังไม่นับรวมถึงคนที่อยากจะซื้อคอนโดสักห้องหนึ่งเพื่อมาลงทุนปล่อยเช่านะครับต้องบอกว่าผลตอบแทนการลงทุนของโครงการนี้นะตัวเลขค่อนข้างดีเลยแหละครับมาสรุปกันนะครับส่วนตัวผมคิดว่าโครงการโมริคอนโดมิเนียมเมืองทองธานีเนี่ยเหมาะมากๆสำหรับการเป็นคอนโดห้องแรกของการเริ่มต้นชีวิตในวัยทำงานนะครับหรือคอนโดสำหรับ First Jobber นั่นแหละนะฮะหรือเหมาะมากๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะมีห้องพักอาศัยเป็นของตัวเองแทนการเช่าอยู่นะครับเพราะว่าโครงการนี้ครับราคาเริ่มต้นแค่ แปดแส สนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับต้องบอกว่าโครงการที่ราคาต่ำกว่าล้านในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับหาไม่ได้ง่ายๆแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับการเดินทางเข้าออกโครงการรวมถึง Facility ต่างๆโดยรอบโครงการเนี่ยผมว่าค่อนข้างครบมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครทำงานอยู่ที่ศูนย์ราชการหรือโซนแจ้งวัฒนะนี่นะครับโครงการนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์มากๆเลยครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าเกิดว่าใครมีแพลนว่าจะซื้อคอนโดในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับสามารถเข้าร่วมโครงการบ้านล้านหลังระยะที่สองจากธอส.ได้ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าจุดเด่นสำคัญของโครงการบ้านล้านหลังระยะที่สองเนี่ยคือดอกเบี้ยถูกมากครับดอกเบี้ยในช่วงสี่ปีแรกเนี่ยให้แค่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเองนะครับและให้ดอกเบี้ยแบบคงที่ด้วยนะเหมาะมากๆในช่วงที่ดอกเบี้ยกำลังจะเป็นขาขึ้นแบบนี้ครับเพราะได้คงที่ถึงสี่ปีเลยและนอกเหนือจากนั้นนะครับค่างวดก็ยังต่ำด้วยนะครับสมมุติว่าเรายื่นกู้ในยอด หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับค่างวดเนี่ยผ่อนต่อเดือนแค่ หกพันสองร้อย บาทและเขาให้ค่างวดคงที่ แปดสิบสี่ งวดหรือว่า เจ็ด ปีเลยนะครับซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าโครงการบ้านล้านหลังระยะที่สองนี้นะครับค่อนข้างเป็นโครงการสินเชื่อที่ดอกเบี้ยโอเคและเงื่อนไขต่างๆค่อนข้างโอเคมากๆนะครับดังนั้นแล้วนะครับโครงการ Mori Condominium เมืองทองธานีครับนอกจากจะได้ห้องที่ราคาพิเศษแล้วยังมีโปรโมชั่นสินเชื่อที่ให้อัตราดอกเบี้ยในเรทพิเศษด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมห้องตัวอย่างได้นะครับเข้าไปรับชมได้ทุกวันเลยนะครับตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับหรือสามารถเข้าไปติดตามข่าวสารหรือข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน้า Facebook Fanpage ที่ผมขึ้นมาบนหน้าจอนี้เลยนะครับหรือสามารถโทรติดต่อได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับดังนั้นหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาคอนโดราคาย่อมเยาสักห้องหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับที่อยู่ติดตามกันมาจนถึงช่วงท้ายคลิปวิดีโอนี้ครับสุดท้ายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะฮะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวิน guru living ครับสวัสดีครับ